เรื่องหนึ่งซึ่งผมคิดว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติปัจจุบันต่อให้ใครนินทาว่าจะมีตั๋วอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าใครรู้ระบบราชการเมื่อเปรียบเทียบกับหน่วยราชการอื่นแล้วกัน
อืม
อย่างน้อยที่สุดนะครับตำรวจมันมีหลักเกณฑ์
อืม
เช่นคุณจะเลื่อนตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้นะอ้าวคุณจะต้องครองตำแหน่งนี้กี่ปีอ้าวอย่างน้อยไม่มีหลักเกณฑ์ไง
อืม
พี่แต้มก็รู้ว่าบางหน่วยงานนะหน่วยงานพลเรือนเนี่ยหลักเกณฑ์นี้ไม่มีด้วยซ้ำไปจิ้มเอาเลย
ค่ะ
ใครเป็นเด็กปลัดใครเป็นเด็กอธิบดีขึ้นไขว้กันไปหมด
ค่ะ
แล้วอย่างน้อยเนี่ยอ้าวการจะย้ายอ้าวข้ามภาคอย่างน้อยไม่มีเกณฑ์เว้ย
อืม
มันต้องโน่นนี่นั่น ผมก็บอกว่าถ้าเอาในเชิงโครงสร้างเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันแย่ไปทั้งหมด
ค่ะ
ผมกล้าพูดเลยว่าเฉพาะเรื่องหลักเกณฑ์เรื่องการเลื่อนรถปลดย้ายนะ ตำรวจวันนี้ที่ใครบอกว่าแย่เนี่ยเอาดีกว่าระบบราชการพลเรือนเอาผมฟันธงแบบนี้เลย
อืม ค่ะ
นะครับระบบราชการพลเรือนเนี่ยโอ้โหข้างในดูข้างนอกเหมือนดีนะ แต่ข้างในเนี่ยเอาหลายๆคนเนี่ยบางหน่วยราชการน่ะถูกนินทาว่า
อืม
ซื้อขายกันยิ่งกว่าหนักกว่าตำรวจอีก